ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องการจะสื่อสารกับชาวเมียนมาที่อยู่ที่สมุทรสาครเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเอ่ออยากให้อยากให้เข้าสู่กระบวนการในการตรวจคัดกรองให้มากที่สุดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองด้วย แล้วก็ต่อพื้นที่ที่คุณทำงานอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ในเพจ Facebook ไทยรู้สู้โควิดเนี่ยนะคะ ได้โพสต์ข้อความแล้วก็ระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขของไทยฝากถึงชาวเมียนมาในประเทศไทย อย่าลืมสวมหน้ากากรักษาระยะห่างหมั่นล้างมือนะคะ กระทรวงสาธารณสุขฝากถึงชาวเมียนมาที่อยู่สมุทรสาคร ขอให้ไว้วางใจระบบควบคุมโรคของไทยช่วยดูแลสุขภาพของท่าน อย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ ยังไม่มีการดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นค่ะเรียนเชื่อว่าสิ่งหนึ่งของแรงงานชาวเมียนมาที่เคลื่อนย้ายตอนนี้เพราะเขากลัวโดนจับ
ครับ
นะคะ กลัวโดนจับว่าเพราะว่าเขาเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย กลัวว่าเดี๋ยวจะต้องถูกดำเนินคดี แต่ว่าเขาก็เป็นการยืนยันนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยมันหนักหนามากกว่า
คือเรื่องคดีเรื่องกฎหมายนี่เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ดูแลรักษาตัวไม่เพื่อไม่ให้เป็นการไปแพร่เชื้ออื่นๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอาดูแลเรื่องสุขภาพก่อนอันนี้ในมุมของหมอก็ต้องออกมาสื่อสารนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงระบบสาธารณสุขของเราเนี่ย ถ้าคุณป่วย คุณก็จะเข้าสู่การดูแลรักษา มีข้าว มีน้ำ มียาให้ในช่วงระยะเวลาของการกักตัวเนี่ยนะคะ ดูแลกันก็ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
นี่เรื่องนี้ต้องชมนะว่า
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ของเราหรือระบบรวมๆของไทยเราเนี่ยมีการทำงานที่เข้าใจในหลายมิติแม้แต่ทางตำรวจเมื่อวานผมฟังทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งเป็นประธานการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มอบนโยบาย รับรายงานตัวตำรวจรองผู้บัญชาการผู้กำกับที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ของบชนครับเนี่ยนะครับแต่มีประเด็นที่ท่านพูดถึง เรื่องการเสนอแนวคิดไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สมุทรสาครเนี่ยนะครับท่านเสนอว่าควรจะจัดให้มีผู้ประสานงานที่สามารถสื่อสารทำความเข้าใจกับชาวเมียนมาที่ถูกกักตัวไว้บริเวณตลาดกลางกุ้งและหอพักแรงงานต่างด้าวหลังพบว่ามีบางส่วนมีความพยายามที่จะออกมาจากนอกพื้นที่กักกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจถึงการควบคุมโรคและลดความคับข้องใจที่อาจจะนำไปสู่การก่อความวุ่นวายได้ในอนาคตคือผบ.ตร.เนี่ยมองในมุมจิตวิทยามวลชน
อืมอืม
คือคนบางทีเนี่ยยิ่งตอนนี้เนี่ย คือคนพม่าเนี่ยเขาก็ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง บางคนอ่านภาษาไทยได้ด้วย นะภาษาอังกฤษเขาก็พูดได้เขาอ่านพูดไทยกับเราได้ มัน เขาก็รับรู้แหละกระแสอย่างที่คุณนันทิยาบอกตอนนี้ความรู้สึกของคนส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
ไปไปมองเขาเป็นตัวเชื้อโรคไปอะไรต่างเนี่ยหนึ่งมันมีความคับข้องใจอยู่ผบ.ตร.พูดตรงเลย
ไปตีตราเขาค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความคับข้องใจสองกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีเอ๊ะหรือกดดันอะไรต่างๆมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารสำคัญทำยังไงให้เขาหนึ่งมีความมั่นใจเรื่องระบบการดูแลสองให้
ค่ะ
มีความสงบอะไม่ปั๊บถ้าเรา
อืม ไม่เคลื่อนย้ายไปไหนนะคะ
ละเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
บางทีมันมีแรงกดดันแล้วมันก็จะปะทุขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหาให้เรามานั่งแก้กันอีกปัญหานึงเรานึกดูว่าคนเป็นหมื่นๆแล้วสมุทรสาครเนี่ยณตอนนี้นะประชากรส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เป็นชาวเมียนมา
เป็นแสนได้มั้งเป็นแสนได้มั้งที่เข้ามานะ
เออนะ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเลยเนี่ยนะครับวันนี้เรื่องเรื่องจิตวิทยามวลชนจิตวิทยาสังคมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ทางตำรวจก็
ใช่ ค่ะ
จะนำเสนอตรงนี้เข้ามานะฮะ
เราจะเห็นว่าหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเรื่องโควิดเนี่ยจะพยายามสื่อสารเป็นภาษาเมียนมานะคะเพื่อที่จะให้ตรงกับ
ครับ
ให้เขาได้เข้าใจถึงสิ่งที่เราพยายามจะจะสื่อสารไปแล้วก็สิ่งที่เราพยายามที่จะดำเนินการในขณะนี้นะคะไม่ใช่การจะไปเอาผิดไปเพ่งโทษในขณะนี้นะคะเพราะว่าเรื่องโควิดเนี่ยสำคัญมากกว่าจึงต้องพยายามให้เขาอยู่กับที่ไม่เคลื่อนย้ายไปไหนเพราะว่าสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยจะพบว่ามีชาวเมียนมาบางคนที่กลัว
อืม ครับ
กลัวเรื่องการถูกจับกุมแล้วก็นั่งรถหนีไปหาเพื่อนจังหวัดโน้นจังหวัดนี้บ้างนะคะซึ่งอันนี้จะยากมากในการที่จะไปควบคุมดูแลหลังจากนี้นะคะ ทีนี้มาดูมาตรการอื่นๆกันบ้างค่ะในการที่จะสกัดกั้นการแพร่โควิด สิบเก้า นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางรถไฟเนี่ยออกมาแถลงแล้วนะคะว่าเขาก็จะไม่จอด
ครับ ฮะ
ในพื้นที่ของที่มีการแพร่ระบาดกันอยู่เพื่อเป็นการลดการเคลื่อนย้ายของผู้คนนะคะล่าสุดทาง